ฝากติดตามด้วยครับ
ถ้ามี ถ้ามีไม่กวาดนะจะกวาดร้านให้สะอาดเลยเนี่ย
โบบุรีรัมย์ บุรีรัมย์ออฟโรด
บุรีรัมย์รถครับ
เพจ
วันนี้มาแคมปิ้งกันนะครับ
เที่ยวบ่อย
บรรยากาศ
กินแซ่บ
บรรยากาศ บรรยากาศสวยงามมาก
ตั้งแต่เข้าแก๊งนี้ทำกับข้าว
น้ำหนักขึ้นทุกคนครับคนละห้าโลครับ
เออ คิดดูเอาครับ
มาเดี๋ยวเรามากางเต็นท์กัน
ทางธุรกันดารแต่เราไม่ยอมอด
นะเส้นทางมาเมื่อกี้ก็สวยงามนะ
อ่ะ
ก็ได้อ่ะให้ให้
ฮะอันนั้นอะไร อันนั้นห้องแต่งตัวจริงๆนะ
จริง
ไม่ว่า
ไม่มีไฟแต่มีไดร์เป่าผมมา
เหรอ โอ้
เจ็บปวดมากเลย
ธรรมดา ธรรมดาเจ้เอ้าไม่ปลดล็อกให้อะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะกาง เอาเอาตั้งเลย
ไม่ไม่ปลดล็อกให้จ้า
กดแล้ว
ปลดล็อกหน้าจอให้นะ
สองสี่สองสี่
เอาปลดล็อกนะ
เอากี่วิครับ โอ้สวยมากเลยครับวิวสวย
สองนาทีได้ อ่ะ
เดี๋ยวครับเฮีย
ราคา เบาๆสามหมื่นกว่า ดูเปิดกลางง่ายมากอ่ะ
อืมจะเบิ้งกลางไง
กดล็อก กดล็อกสองข้างดันขึ้นนะครับเนี่ย แค่นี้
อ๋อ
เห็นไหม
เหมือนกันกับของ ผู้การไหมครับ
ใช่คล้ายๆคล้ายๆของผู้การของผู้การจะเปิดไอ้นี่
ข้างหน้าอันนี้เปิดข้าง
อันนี้เปิดข้างเห็นไหม
อ๋อ
เนี่ยเห็นไหม แล้วก็ดันดันขึ้นมาอย่างนี้
ง่าย ง่ายนะครับง่ายแต่
เนี่ยปึ๊บ
ฟังเสียงหอบนะครับ
นี่นี่ปึ๊บ
อืม
นี่ได้เห็นไหม
ครับผม
เสร็จเอาบันไดใส่จบเลย
เอา โอ้มีพนักงานมี พี อาร์ ถือบันไดด้วยครับ แก้ว
ง่ายมากไม่ยากเลย
ปกติไม่ได้ออกเลยเป็นคนถ่าย
เห็นไหม เห็นไหมเปิดคลิปมาเลยปึ๊บปึ๊บ นี่ โอ้อย่างง่าย
อีก สี่วิครับ จะครบหนึ่งนาที อันนี้ก็คือใช้เวลาไม่ถึงนาทีครับเอาถึงนาทีละ
เสร็จละอ่ะ เกาะบันไดขึ้นได้เลย
เออแต่ถ้ารีบจริงๆก็นั่นแต่อันนี้ก็ถือว่าเร็วเสร็จ
เกาะบันไดขึ้นได้เลย
หรือ
ปั๊บ
หนึ่งหนึ่งนาทีสิบวินาทีครับ
เสร็จแล้ว
ต้องดันตรงกลาง
แต่งนิดหน่อย
ขึ้นเลยเห็นไหม
ยังไงก็ง่ายของผมอยู่แล้วครับของผมใช้หนึ่งชั่วโมง
เยี่ยมเลยครับ กางง่ายมากครับ
ครับผมเอาแบบง่ายก็ได้ครับเพราะผมนอนคนเดียว
เห็นไหม สวยงามดูวิวโอ้นอนชมวิวนะครับวันนี้ โอเคครับ
ฝน ฝนตกผมก็ไปกับคนอื่น
ได้ต้องดันตรงกลางหน่อยไหม ได้ต้องดันตรงกลาง
จบคลิปก่อนไหม
อืม
นะสวยงาม อันนี้อันนี้ผ่าน
แล้ว
เอามาเอาไว้ไหม
วายกินโคตรง่ายเลยอ่ะเนี่ย จริงหวานหวานน้องเอ็งกินดูดิหวาน เจ๊จะเอาเรา
เฮ้ยเอาผู้การให้ด้วยแก้วหนึ่ง
ว้าว ว้าว
เอาของแม่หน่อยครับ
เออนี่ไฟแรง
ตอนนี้ เฮ้ยค่อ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 ยพลิกค่อยพลิก
โน่เธอผสม ลอง
ค่อยพลิกค่อยพลิก
ค่อย
ออก
แรง
คุณน่ะ
แรงเก่งเกินไป
ระวังหกนะ อื้อหือ
พี่จังหวะไหม ไปหุ่นนายให้มึง
ไม่เป็นไรจังเลย
มานั่งหวา
หอม
นั่งหลายอยู่ดิ เก้าอี้ก็เอาเข้ามานั่นน่ะ
หอมอยู่ หอมแหลมจะย่างของ
วิ่งเข้าวิ่งออกเลยแหละแหลม
วิ่งเข้าวิ่งออกกันภาษา
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
สะใจกับใจก่อน
อันใดดีๆเราบ่มา
นี่เป็นวิวกลางคืนนะครับ จากจุดที่เราอยู่นะครับ วิวกลางคืนเหมือนนั่งอยู่บนเครื่องบิน เสียงบูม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 นี่เสียงเตาแก๊สแบบเทอร์โบ
เอาหนูข้าวก่อน
อันนี้คือข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ
แก๊สแบบเทอร์โบดิ
ข้าวต้มหมูค่ะ
อากาศของการรับประทานอาหาร
แต่ว่ามันมันมันเป็นเม็ดข้าวสารแต่ว่ามันมันนิ่มอยู่เยอะแต่ว่าต้องไปล้างเอา
โอ้
มันจะเป็นจัง
ให้มันขึ้น
แม่
บรรยากาศ ครัว อันนี้เป็นการนึ่งข้าวสวยนะครับนึ่งเอา แล้วก็นึ่งแล้วเอาไปล้างนึ่งแล้วไปล้างนะครับ